รวมมือถือที่กำลังลดราคาในช่วงเดือนเมษายนต้อนรับประเพณีสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนั่นเอง จะมีรุ่นไหนลดราคากันบ้างก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย ถ้าเกิดว่ากดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับพวกเรา
Let's go
ครับสำหรับในเดือนนี้ครับผมก็จะมีมือถือหลายๆรุ่นเนี่ยกำลังลดราคาอยู่แต่ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าบางรุ่นเนี่ยราคาอาจจะไม่ตรงกับที่ผมแนะนำหรือว่านำเสนอไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาเสริมเนาะ
อ่า
เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
เฮ้ยเสียเวลาสิโธ่
มุกปฐมมากเลย โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับเจ้าตัว Poco เอ็ม ห้า สี่ จี นะไม่ใช่ตัวห้า
อ่า
จี นะครับ สเปคก่อนละกันนะครับ รุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับพาเนลจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยกันนะครับ การทำงานให้ชิปเซตมาเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ รองรับ สี่ จี นะ ไม่ใช่ ห้า จี นะครับ ส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม ตัว
โอ้โห
ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านพิกเซลนะ แบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นั่นเองครับแฟม
อืม
ความจุตัวนี้จะเป็น แรม หก กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เปิดตัวมาไม่นานนะครับวันที่ สิบเดือน
อ่า
สิบ ปีที่แล้ว ใครที่อยากที่จะเล่นมือถือที่รองรับ สี่ จี นะครับ แล้วก็สเปคค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โดยราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยจะเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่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 ปัจจุบันนะครับน้องเขาเนี่ยราคาจะอยู่ที่
เฮ้ย
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เฮ้ยลดเลยอ่ะลดไปพันหนึ่งเลยนะ
ประหยัดลงไปหนึ่งพัน บาทนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมาก
โอ้โห
ซึ่งราคาเดิมเนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอลดลงไปเนี่ยถูกกว่าเดิมอีก
อืม เอาโหเรื่อง
เป็นถูกถูก
เออเรื่องราคาเนี่ยรู้สึกว่ามันลดไปเยอะแล้วนะอ่ะแล้วเรื่องว่ารุ่นนี้ข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ข้อดีนะครับก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์นะไม่ว่าจะเป็นจอก็ดีนะครับจอก็ค่า
อืม
refresh rate สูงนะแบตก็อืดกล้องก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเลยจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากกว่านะครับเหมาะกับคน้ที่ไม่ได้ใช้งาน
อ่า อืม โอ
ห้า จี นั่นเองนะครับจะเหมาะมากๆ
อ๋อโอเค
ต่อกันที่รุ่นถัดมาครับกับเจ้าตัว realme เก้า แต่ตัวนี้เป็นตัว สี่ จี นะไม่ใช่ตัวห้า
อ่า
จี นะครับสเปคเนี่ยให้ขนาดหน้าจอมา หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งเป็น Full เอช ดี หมดแล้วนะครับผม <laughs> พาเนลหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate นะครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ในด้านการทำงานครับเลือกใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับเป็นตัว แอล ที อี นะเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับแต่ว่าตัวที่จะเอามาแนะนำเนี่ยจะเป็นความจุที่ แรม หก กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง ตัวนี้ก็เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับในช่วงพฤษภาปีที่แล้วนะครับราคาเปิดตัวเขาเปิดตัวมาอยู่ที่
อืม
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่ามันผ่านมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลงมากๆ
อ่า อืม
โดยเราสามารถซื้อได้ในราคา
อืม
หกพัน นิดๆนิดๆจริงๆ
อ่า
หกพัน ไม่ถึง หนึ่ง หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับสามารถซื้อได้แล้ว
เออ
บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากอ่า
เออในปีที่แล้วนี่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยถือว่าฮิตมากเลยนะ
ขายดีขายดีจัดเลย
โอ้แบบคน search ชื่อรุ่นนี้เยอะมาก
ใช่เพราะว่าคนชอบสับสน
ใช่ใช่
<laughs> ระหว่าง realme เก้า สี่จี กับ realme เก้า
เออ
ห้าจี เพราะว่ามันมี สอง ตัวใช่ปะล่ะอ่าแต่ว่ารอบนี้เป็นตัว
อ่าใช่
สี่จีนะครับ
อ่ะแล้วแล้วรุ่นนี้เนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นไงบ้างครับ
ข้อดีของตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ให้จอมาเป็น Super AMOLED นะครับจอเขาจะสวยมาก
จริง จอสวยมาก
แล้วก็เรื่องของกล้องกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงจัดนะครับถ้าใครเป็นสาวกแบบว่ากล้อง
อืม อืม
realme หรือว่าอยากจะได้จอสวยๆ
อืม
ที่ดีกว่า Poco ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ก็ได้นะครับ อันดับต่อมานะครับกับ Samsung Galaxy เอ สามสาม ห้าจี อ่าขยับมาเป็นตัว ห้าจี กันบ้างแล้วนะครับโดยตัวนี้นะครับให้ขนาดหน้าจอมา
อ่า
หกจุดสี่ นิ้วภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED นะครับค่า refresh rate เนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ในด้านของการทำงานรอบนี้เลือกใช้เป็น Exynos หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้รองรับ ห้าจี นะ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับ ตัว main หลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่า ยี่สิบห้า วัตต์นี้ไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะ ต้องซื้อเพิ่มนะครับ
อืม
โดยรุ่นนี้เป็นความจุที่แรม แปด กิกนะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ตัวนี้วางจำหน่ายปีที่แล้วเหมือนกัน ในช่วงเดือนพฤษภาก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ
อืม
ราคาเปิดตัวของน้องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยรีวิวไว้แล้วแหละนะครับผมอยากไปดูก็ดูได้ที่ปุ่มตัว
โอ้ อ่า
i นะครับ ไปดูตรงไหนนะ แต่ว่า <laughs> ก็มีเหมือนกันนะครับ สามารถไปดูเต็มๆได้นะครับ โดยตัวนี้นะครับราคาในปัจจุบันนะสามารถซื้อได้ในราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่า
อ่า
คือบางครั้งเนี่ยผมเห็นถูกกว่านี้นะครับ บางทีเห็นแบบว่า
ใช่
หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ประหยัดลงไปพันกว่าบาท เผลอๆแบบ พันสอง พันสาม นะครับซึ่งถือว่าคุ้มมากกับผู้บริโภคแบบเรา
อ่าใช่ครับ ไม่รวมโค้ดไม่รวมอะไรอีกนะเออคุณคิดดูว่ามันจะลดไปขนาดไหน
อ่าใช่ ถ้า
ควรน่าจะได้แบบระดับ
ถ้าซื้อแบบช้อปปิ้งมอลล์อาจจะลดอีก
หนึ่ง
สองร้อยอ่าอะไรแบบนี้ครับ
เออ ลองลองไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วกันเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เข้าไปดูกันได้
อ่า ใช่ไม่ มันก็มีทั้งลิงก์นะครับ เราก็ต้องไปดูโค้ดด้วยว่าเราเนี่ยบางคนแบบเป็นสมาชิกโกหรือว่าระดับอื่นๆอาจจะได้แบบโค้ดส่วนลดเพิ่มก็ลองไปดูนะครับที่
อ่าใช่ อ่า อืมทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ด้วยนะครับลองเข้าไปดูกันได้
อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก
อ่ะแล้วพูดถึงเพราะว่าพี่ดีมบอกว่ารีวิวมาแล้ว
ๆอ่า
มันน่าสนใจตรงไหนข้อดีข้อเสีย
ตัวนี้กล้องสวยมาก จอก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าเป็นจอ Super AMOLED กล้องสวยจริงนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ
อ่าฮะ
แบตค่อนข้างที่จะอึดพอตัวด้วยความที่มันเป็น Exynos มันก็ไม่ได้แบบว่ากินพลังงานขนาดนั้นนะครับผมก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
ว้าว อืม
อันดับต่อมานะครับกับเจ้าตัว Huawei Nova เก้า ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเก่าไปหรือเปล่านะครับจริงๆตัวนี้ก็เปิดตัวไปในปี
อ่าฮะ
สองพันยี่สิบเอ็ด สองปีที่แล้วนะครับแต่ว่าความน่าสนใจก็ยังมีนะครับสเปคเนี่ยตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมา
โห อืม
หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะครับ panel จอเป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย ในด้านของการใช้งานก็รุนแรงไม่แพ้กันนะครับก็เลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว สี่จี นะไม่ใช่ตัวห้าจี
อ่าฮะ
นะครับเรื่องของกล้องให้กล้องหลังมา สี่ ตัว ตัว main หลักเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ความละเอียดสุดจัด
โอ้โหกล้องหน้าสุดจัด
แบตเตอรี่ครับให้ความจุมา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว ห หกสิบหก วัตต์นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยมันไม่มี Google Play Service มาให้
อืม
แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า Huawei Mobile Service ในปัจจุบันเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันต่างๆที่
มันรองรับได้มากขึ้นนะอืม
มารองรับได้มากขึ้นแล้วก็แอปที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็มีเยอะขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าไม่เดือดร้อนแน่นอนนะครับผมคือมันมันก็สามารถใช้ได้อะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสียดายนะเพราะว่าสเปคมันแบบขนาดนี้อ่ะเออโดยตัวนี้นะครับความจุเนี่ยก็จะเป็น
อา ใช่ครับ อืม
แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดตัวจะอยู่ราวๆประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในตอนนั้นนะครับแต่ว่าถ้าซื้อตอนนี้ครับคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาเพียง
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
บาท ประหยัดลงไป
สุดยอด
ห้าพัน บาท
เออ
เออเกือบ ห้าพัน บาทนะครับคือบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆแต่แต่ต้องแจ้งอย่างนี้ว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับบางแอปเนี่ยมันอาจจะใน
ใช่
Shopee อาจจะลดใน Lazada อาจจะไม่ลดอะไรแบบนี้เราต้องเข้าใจได้นะครับ
อืม อื มความน่าสนใจของรุ่นนี้ที่เป็นเรื่องของว่าข้อดีข้อเสียละ
ค่อนข้างที่จะเวอร์ไวมากนะครับข้อดีเนี่ยจอก็สวยนะครับกล้องก็โคตรดีนะครับกล้องหน้าก็ดีชิปเซ็ตก็เล่นเกมแรงแบตเตอรี่ก็อึดแถมชาร์จเร็วอีกหกสิบหกวัตต์ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครบทุกสายนะครับแต่ว่าข้อสังเกตก็จะมีก็คือตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รองรับ
อืม อะฮะ อืม
ห้าจี เพราะปกติชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่รองรับ ห้าจี นะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รองรับน่าเสียดายนิดนึงแค่นั้นเอง
อืม แต่ว่าถ้าดูถึงว่ามันลดจากงบแบบ
หมื่นหกอ่ะ
โอ้โฮมาเหลือแค่นี้
ลดมาเหลือหมื่นเอ็ดเออก็ถือว่าแบบน่าสนใจมากๆนะครับใครใครสนใจหรือว่าใครรู้สึกว่าให้อภัยหัวเว่ยแล้วนะครับก็สามารถไปดูน้องได้
โอเคใช่ครับ อืม อะฮะ อยากลองมาเล่น อยากลองมาเล่น
<laughs> อยากลองมาเล่นอะไรแบบนี้ฮะอันดับต่อมาครับกับ realme GT Neo สาม ที อ่ะมาดูสเปคคร่าวๆครับรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอ หกจุดหกสอง นิ้วนะครับหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี นะครับกล้องหลังให้มาสามตัวตัว main หลัก หกสิบสี่ ล้านแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยสิบหก ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก แปดสิบ วัตต์ครับผมตัวนี้เป็นความจุ แรม แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาเปิดตัวมา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเปิดมาปีที่แล้วอ่ะก็ถือว่ายังไม่ได้เก่ามากความน่าสนใจของตัวนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดนะเพราะว่าผมส่วนตัวชอบ
อืม แน่นอน เออ
<laughs> ไม่ได้ลำเอียงเลย
ถ้าไม่งั้นก็คงไม่เอามา
เออใช่
แบบบ่อยขนาดนี้หรอก <chuckles> อา
แต่ว่าก็ไม่ได้เอามาทุกเดือนเพราะว่าบางเดือนเขาอาจจะไม่ได้ลดอ่า
ใช่ แต่เดือนนี้ลดนะ <chuckles>
ลดลดครับลด ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นลดประมาณพันพันนิดๆ
โอ้ อา
หนึ่งพัน บาทนิดๆถึง สองพัน บาทประมาณนี้
แต่ถ้ามันลดเนี่ย ผมว่ามันก็น่าสนใจแล้วนะ
อันนี้อันนี้ยังไม่รวม flash sale นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อทันในช่วง
อา
สี่จุดสี่อาจจะลดเยอะกว่านี้ก็ได้
อา เพราะวันนี้ที่เราถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ย มันก็เป็นวันก่อนที่มันจะเป็น Flash Sale อีกอืมมันก็น่าจะลดลงไปอีกกว่าเดิมอีกแน่นอน
อ่าใช่ใช่คือตอนที่เราถ่าย
รวมถึงคลิปรุ่นอื่นๆด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะต้องรอลุ้นว่ามันจะลดหรือเปล่าหรือว่ามันจะหมดก่อน
อืม ใช่
<laughs> แต่ว่าตัวนี้ครับมีสินค้าอยู่ยังพอมีสินค้าอยู่นะครับผมก็
อา ไปเล็งวันที่ สี่จุดสี่ ได้เลย
ต่อกันที่อันดับถัดมานะครับตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่า vivo ก็คงแปลกๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการแยกตัวออกมาแล้วนะครับกับเจ้าตัว
อืม ใช่ครับ
iQOO สิบเอ็ด ห้าจี ครับแต่ว่าหลักข่าวหลังๆเขามาดีกันแล้วนะเออเหมือนเขาจะกลับมาอยู่ใต้ชายคาบ้านเดียวกันเหมือนเดิมขอเรียกเป็น
อืม อา
vivo iQOO เหมือนเดิมแล้วกัน
เออ
vivo iQOO สิบเอ็ด
คือคือถ้าอยู่ในใต้ชายคาเดียวกัน ผมว่ามันเข้าสู่ง่ายกว่าไง
อืมแต่เสียข้อเสียของเขาก็คือถ้า
อืม
iQOO เข้าไปอยู่ใน vivo iQOO จะทำการตลาดแบบ global ยากแค่นั้นเองก็ก็จะวางจำหน่ายยากขึ้นนะครับแต่อย่างตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับมันนับเป็นเรือธงก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับสเปคให้ขนาดหน้าจออยู่ที่
อ่าใช่ครับถูกต้อง
หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น แอล ที พี โอ สี่ AMOLED นะครับเป็นจอ สิบ บิตด้วยนะแล้วก็ความละเอียดเนี่ยล่อไป สอง เค plus เลยนะครับหรือว่า ดับเบิลยู คิว เอช ดี plus เลยนะค่า refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับอ่าไม่ใช่สิ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เอาขออภัยนะครับด้วยความที่มันเป็น
โอ้โห
iQOO อ่ะมันเป็นแบบ
มันคือ iQOO เลย นะ
gaming phone นะครับมันเป็นเออใช่ใช่ใช่ชิปเซ็ตนะครับ
ร้อยยี่สิบไม่น่าพอ
Snapdragon แปด Gen สองนะครับแรงสุดในปัจจุบันนะครับรองรับ ห้าจี นะแล้วก็กล้องหลังให้มา สาม ตัวตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะฮะความจุเนี่ยโหโหดจัดนะครับแรม สิบหก กิก storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาเปิดตัว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเปิดตัวไปเดือนธันวาเพิ่งไม่กี่เดือนเองนะครับ
ใช่
ลดแล้ว
เออ
ไม่ไม่กี่เดือนลดแล้ว
ตอนแรกผมก็แบบเฮ้ย
มันเพิ่งเปิดตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอว่ารุ่นนี้โอ้โหมันลดเหรอ
ใช่ครับลดแล้วนะฮะแต่ก็อาจจะลดไม่เยอะนะครับแต่สำหรับผมผมว่าเยอะเพราะมันเพิ่งเปิดตัวไปเองนะครับ
โอ้โห อืม ใช่
แล้วก็ราคานี้ยังไม่ใช่ flash sale อีกแล้วโอ้โหเพราะคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าซื้อในช่วงนี้จะซื้อได้ในราคาเพียง
อืม
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทประหยัดลงไป สองพัน บาทแน่ซึ่งบอกได้เลยว่าอย่างที่บอกไปไม่ใช่ราคา
โอ้โห
flash sale
อ่า
ถ้าเกิดว่า flash sale คิดดูแล้วกัน
มันลดลงไปกว่านี้แน่นอน
มันอาจจะลดแค่เก้าสิบบาทก็ได้นะ
เฮ้ย
ถ้าลดเก้าสิบบาทนี่ฮาเลยนะ
พอคุณ เออ
เพราะว่าเอาจริงๆ สองพัน บาทประหยัดลงไปก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
สเปคเรือธงอ่ะ
อ่า
ใครๆก็อยากได้นะครับผม
เออ
ต่อกันที่อันดับถัดมานะครับตัวนี้กับ Apple iPhone สิบเอ็ด นะครับยังมีขายอยู่นะครับผมทุกคนอ่าสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยให้มา
อืม แน่นอน
หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น Liquid Retina เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับก็ เอช ดี นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ เอช ดี Plus นะครับค่า refresh rate ก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกตินะครับเรื่องของหน้าจอชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น
อืม
Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวดีตัวเดิมนะครับกล้องหลังให้มาสองตัวตัว main หลัก สิบสอง ล้านนะครับกล้องหน้าก็ สิบสอง ล้านแบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ แอมป์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ไม่มีแถมมาให้ต้องซื้อเองนะครับ
อืม
โดยรุ่นนี้นะครับผมก็เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถามว่านานหรือยังก็นานอยู่
ความเป็น iPhone อ่ะมันยังคงขายได้อยู่แหละผมว่า
อ่า ใช่มันยังคงขายได้แล้วก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยต่อให้มี iPhone สิบสี่ แล้วนะครับก็ยังมีคนใช้
อืม
iPhone สิบเอ็ด อยู่นะครับผมมองว่าใครที่มีงบประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับโดยตัวนี้ครับถ้าเป็นความจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม
กิกเนี่ยราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่า
อืม
สองหมื่นเจ็ดพัน วะน่าจะประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อในตอนนี้นะครับความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะซื้อได้ในราคาเพียง
อ่าฮะ อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท
นี่คือ Official Store นะ
ใช่ครับ นี่คือ Official Store นะครับ เครื่องแท้ประกันศูนย์แล้วก็สามารถเคลมได้บอกได้เลยว่าราคานี้เป็นไง
อ่าฮะ
คุ้มจัด
ใช่ครับถึงราคาผมว่ามันก็ดูดีมากๆจริงๆอืม
ด้วยความที่แบบว่าราคาไม่ถึง สองหมื่น เราได้ iPhone แล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับใครที่เป็นสาวกหรือว่าอยากจะลองใช้
ต้องฮะ
iPhone ในราคาไม่ถึง สองหมื่น ดูเนี่ยปัจจุบันสามารถซื้อได้แล้วนะครับ
อืม
และเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับ กับเจ้าตัว Black Shark สี่ Pro ตัวนี้นะครับเหมือนคุ้นๆเหมือนผมเคยรีวิวหรือเปล่าวะ
อืม แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าผมรีวิว Black Shark สี่ Pro หรือว่า Black Shark สี่ ธรรมดานะครับแต่เคยรีวิวนะครับแต่เคยรีวิว
แต่แน่ๆมันซีรีส์เดียวกัน
อ่าซีรีส์เดียวกันเคยผ่านมือมาแล้วนะครับเหมือนเคยใช้นะตัวนี้ครับสเปคขนาดหน้าจอเนี่ย
อืม
หกจุดหกเจ็ด นิ้ว panel หน้าจอเลือกใช้เป็น
อืม
Super AMOLED ค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ตามสไตล์ Gaming Phone นะครับชิปเซ็ตณยุคนั้นนะครับใช้ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับแรงสุดแล้วนะครับแล้วก็กล้องหลังให้มา สาม ตัวตัวเป็นหลัก หกสิบสี่ ล้านนะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ย ยี่สิบ ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ให้ความจุมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เป็น standard นะครับโดยตัวที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยเป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกเลยนะแล้วก็
อืม
storage เนี่ยโอ้โหล่อไป สองร้อยห้าสิบหก กิกนะตอนที่เปิดตัวราคาณตอนนั้นนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเสียงฮือฮามาก
โห
ด้วยความที่ Black Shark เนี่ยมันเป็น gaming phone ที่เปิดตัวมาราคาไม่แพง
อ่า
นะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ยุคนั้นเนี่ย Black Shark ค่อนข้างที่จะเป็นที่ได้รับความนิยม
ใช่ครับ ที่สุดเลยครับ เราไว้เล่นเกมนี่คือ number one เลย
แต่ว่าทุกวันนี้ Black Shark เงียบไปแล้วนะครับผมก็น่าเสียดายนะครับคือตัวนี้มันเปิดตัวไปไม่นานนะครับในช่วงต้นปีที่แล้วเอง
ใช่ใช่ครับ อืม ต้นปีที่แล้ว
นะครับกุมภาพันธ์นะก็ถือว่ายังถือว่าสดใหม่อยู่นะครับแล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยนะผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยที่เลือกใช้เป็น Snapdragon แปดแปดแปดเนี่ยเพราะว่าจะประหยัดต้นทุนในการผลิตด้วยก็เข้าใจเพราะว่าราคาเริ่มต้นเขาถูก
ใช่ครับ เอาจริงๆมันก็ยังแรงมากๆอยู่นะผมว่า
อืมใช่ Snap แปดแปดแปด ก็ยังถือว่าใช้ได้ในปัจจุบันนะครับแล้วก็รองรับ
อืม
ห้าจี ด้วยแล้วก็ตัวนี้นะครับจากราคาเดิม
อืม
สองหมื่นหกพัน ใช่ไหมคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาเพียง อยากอ่านเลยเห็นราคาแล้วแบบว่าโอ้โหอันนี้อาจจะเป็นราคาในช่วง flash sale ก็ได้นะครับโดยราคาที่ผมเห็นณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
จาก สองหมื่นหกพัน ลดไปเท่าไหร่วะเนี่ยเกือบ แปดพัน นะครับประหยัดลงไปเกือบ
โอ้โห
แปดพัน บาทนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย gaming ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับจอ
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ก็มีนะครับการระบายความร้อนก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็
อืม แอล อาร์ Trigger
มีครับปุ่ม Air Trigger ยังมีให้นะครับก็มีครบเลยในราคาไม่เกิน
อืม โอ้โห
สองหมื่น อ่ะคุณเออมันจะหาจากไหนได้นะครับถ้าเกิด
ใช่ แต่ว่าถ้ามาตอนนี้มันก็อาจจะราคาประมาณนี้ แต่ผมว่าถ้าขยับไปอีกไปซื้อช่วงหลังจากนี้ผมว่ามันราคามันก็คงไม่น่าจะต่างจากนี้มาก หมายถึงว่าตอนนี้มันราคาดีมากสำหรับรุ่นนี้
ใช่ ถ้าเกิดว่าประมาณ สองหมื่น บาท
อืม
อืมก็โอ้โหถ้าซื้อตอนนี้ หมื่นแปดพัน อ่ะเออมันคุ้มกว่าถ้าเกิดว่าซื้อได้ก็รีบซื้อนะครับผม
โอ้โหก็ ใช่แล้วฮะ
และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของรวมมือถือที่กำลังลดราคาในช่วงเดือนเมษายนนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับหรือว่าปีใหม่ไทยของเราเป็นไงบ้างครับแฟมชอบรุ่นไหนไหม
โอ้โห เออ ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยสวัสดีไว้ก่อนหน้านี้
อ่าสวัสดีปีใหม่ สวัสดีไปก่อนนะครับ
สวัสดีไว้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ก็จะผ่านพ้นวิกฤตในช่วงพฤษภานี้อ่านะ
เอ้ย มันต้องผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
สาธุสาธุ
สาธุเลย
โอเคนะครับก่อนจากกันก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับและฝากไปติดตามช่องทางอื่นด้วย
ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับแล้วก็เว็บไซต์เนี่ยต้องยอมรับว่าหลังๆเราไม่ค่อยได้ทำแล้วนะครับผมก็ต้อง
อืม ใช่ครับ ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียอื่นและกันเพราะว่ามันจะอัปเดตได้เร็วกว่านะครับ
เออใช่ใช่ใช่ อ่าโดยเฉพาะแฟนเพจแฟนเพจใจเร็วที่สุดนะครับผมถ้าเกิดว่าเห็นโต๊ะพวกเราโล่งๆอย่างนี้นะครับลูกค้าท่านไหน
ใช่แล้วครับผม อืม อ๋อ เฮ้ยทำไมมันโล่งจังเลยฮะเนี่ย
เออมันโล่งจังเลยนะครับมีแค่จิ้งจอกตัวเดียวเองนะครับ
จริงๆอยากบอกว่าแบบ โอ้วันนี้เราได้
เออขอบคุณสปอนเซอร์ใช่ใช่ใช่
ผู้สนับสนุนอะไรอย่างนี้โถ
ลูกค้าท่านไหนอยากจะจ้างจ้างได้นะ
อืม โอ้โห ยินดีมากๆนะครับ
ว่างงานนะครับยินดีมากๆนะไทยองค์ไทยอินรับหมดนะครับติดต่อเข้ามานะครับ
เออยินดีสุดๆเลย ติดต่อมาผ่านเมลได้เลยนะครับนี่เลย
นะครับ
ซี ที production at gmail dot com นะครับอ๋อ
รออยู่
dot online ด้วย at gmail dot com นะครับ
ข้างล่างเลยนะครับข้างล่างเลย
ข้างล่างเลย
รออยู่เหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับแฟม
โอเค ใช่แล้วครับผม
พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับ
See you again ทุกคนลาก่อน
สวัสดีครับ